โชคดีมากๆเลยนะประเทศไทยเนี่ย มีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์อยู่ ก็อยากให้รักษากันไว้นะครับ ให้ประเทศไทยเต็มไปด้วยต้นไม้ จะได้ความร่มเย็น ได้ความชุ่มชื้น สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพามาเที่ยวชม อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร จะพามาดูโบราณสถาน และต้นไม้
อีก200 เมตรคุณจะถึงจุดหมาย
อ๋อเขามีรูปปั้นช้างรอบวัด เดี๋ยวขอไปอ่านป้ายก่อนนะครับว่า จุดนี้เขาเรียกว่าอะไร ต้นไม้เยอะมากๆเลย ธรรมชาติสมบูรณ์อยู่เลยนะครับ จุดนี้เขาเรียกว่า วัดช้างรอบ ลองอ่านให้ฟังหน่อย ประวัติ
วัดช้างรอบเป็นโบราณสถานที่ตั้งอยู่บนยอดสูงสุดของเนินแห่งนี้ ประกอบด้วยเจดีย์ประธานทรงระฆังกลมขนาดใหญ่ ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสยกสูงยาวด้านละ 31 เมตร ประดับด้วยช้างปูนปั้นทรงเครื่องโผล่ออกมาเพียงครึ่งตัวจำนวน 68 เชือก
จะพาเข้าไปชมภายในวัดนะครับ วัดช้างรอบครับ สร้างมาจากศิลาแลงครับเนี่ย เขาก็ใช้ศิลาแลงมา วางเรียงกัน ผ่านกาลเวลามาหลายร้อยปี ต้นไม้ต้นอะไร โค้งๆไป เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในวัดกันนะครับโอ้ดูขาช้างครับ แกะสลักหินแล้วก็มาตั้งเรียงกันเป็นชั้นๆ ช้างรอบจริงๆครับ ทั้งหมด 68 เชือก อยากจะพาไปดูโดยรอบนะครับ ต้นไม้เยอะมากครับ อายุเก่าแก่ ต้นนี้ต้นประดู่นะครับ หลังต้นประดู่ก็จะเป็นต้นหางนกยูง ต้นนั้นต้นอะไร เดี๋ยวพาเพื่อนๆชม ช้างรอบให้รอบก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเดินดูต้นไม้ อีกครั้งหนึ่ง นี่ครับเพื่อนๆวัดช้างรอบเป็นวัด โบราณ ใหญ่อลังการมากนะครับ ด้านบนน่าจะเป็นเจดีย์นะครับ แต่เขาพังไปแล้วอะ ลักษณะฐานเขาจะกลมๆน่าจะ เป็นเจดีย์ เฝ้าประตูทางขึ้นน่าจะเป็น สิงห์นะครับ ท้องฟ้าแจ่มใส ใบไม้ร่วงหล่น เป็นธรรมชาติ เสียงนกร้อง สมบูรณ์มากครับ โอ้ย มีมอสขึ้นด้วย เจ้าถิ่น สไปเดอร์ ยืนต้นตายแล้วครับ โดนกาวปากกิน หรือไม่เขาก็แก่ ตายไปแล้ว ชมวัดช้างรอบยังไม่รอบเลยนะครับ ตื่นเต้นกับต้นไม้อยู่ <laughs> เห็นต้นไม้แล้วก็ทึ่งครับ โชคดีมากๆเลยนะประเทศไทยเนี่ย มีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์อยู่ ก็อยากให้รักษากันไว้นะครับ รักษาส่วนที่ยังเหลืออยู่ แล้วก็ ปลูกเพิ่มส่วนที่ขาดหายไป ให้ประเทศไทยเต็มไปด้วยต้นไม้ จะได้ความร่มเย็น ได้ความชุ่มชื้น นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันนะครับ คนที่หลงไหลในเสน่ห์เมืองเก่า ต้นนี้เป็นต้นประดู่ สูงใหญ่มาก ดูลายของเขาครับ ผมไม่รู้ว่าเขาต้นอะไรนะ ลายไม้เขาแตกเป็นเส้น แต่ยังไม่ตาย ธรรมชาติสรรสร้างนะครับ อ๋อ เนี่ยครับ ลักษณะที่ อดีตเป็นประมาณนี้นะครับ มีเจดีย์มีเสา มีหลังคา จุดนี้คือโบราณสถานวัดสิงห์ เป็นโบสถ์นะครับ สร้างด้วยศิลาแลงเหมือนกัน เพื่อนๆ ต้นไม้ เยอะมาก อายุเก่าแก่มาก ต้นโตสูงใหญ่ ต้นไม้เยอะครับ ทำไมผมไม่รู้ว่ากำแพงเพชรเขามีสถานที่แบบนี้อยู่ น่ามาพาเด็กๆมาทัศนศึกษามากนะครับ ประวัติศาสตร์ชาติไทย มีสิ่งสวยงามสิ่งปลูกสร้างโบราณสถาน สวยนะครับ ศิลปะ ดั้งเดิม ของคนสมัยก่อน ก็เป็นอุโบสถ มีพระประธาน สร้างจากศิลาแลง ก็ชำรุดตามกาลเวลานะครับ แนะนำเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับ จังหวัดกำแพงเพชร เฮ้ย ผมแอบเห็นต้น ชิงชันอีกหนึ่งต้น หน้านี้เขากำลังติดฝักนะครับเนี่ย ชิงชัน เดี๋ยวไปดูใต้ต้นว่า เขามีลูกหล่นมาบ้างหรือเปล่า น่าเที่ยวชมมากนะครับ มีโบราณสถานที่สวยงามนะครับ ด้านหลังพระอุโบสถก็จะเป็น เจดีย์ มีพระประธานอยู่ด้านใน สวยงามครับ เห็นต้นไม้อยู่หนึ่งต้น ไม่รู้ว่าเขาต้นอะไรนะครับเนี่ย มีปุ่ม รอบลำต้นเลย ต้นอ้วนใหญ่มากนะครับ ไม่รู้จัก แต่ต้นนี้ผมรู้จัก มะกอกป่านะครับ ที่ใช้ผลเขาไป ใส่ส้มตำครับ เนี่ยครับต้นเป็นแบบนี้ ตอนเด็กๆผมเคยเห็น มะกอกป่า ผลสุกใช้ ตำน้ำพริก ให้รสเปรี้ยวฝาด นี่ผลของเขา นี่มืด หาเหลี่ยมก่อน พื้นที่โดยรอบมีแต่ต้นไม้ กับโบราณสถานนะครับ ผมว่าน่าจะต้องดูเป็นอาทิตย์นะ ถึงจะดูพื้นที่ เป็นพันไร่ได้ ครบทุกพื้นที่ครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาส ได้มาเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชรอย่าลืมมาเที่ยวชมโบราณสถานกันนะครับ สวัสดีครับ